สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลู่รุ่ยย่อมได้ยินวาจาพึมพำของลู่ฉิวชัดถนัดหูดี ยิ่งมาปากของลู่รุ่ยก็ยิ่งกระตุกยังยิ้มออกมาอย่างขื่นขม มันรู้ดีแก่ใจ หากไม่มีอะไรผิดพลาดอดีตประมุขย่อมสามารถเดาถึงตัวตนที่แท้จริงของอาวุโสต้วนได้แน่นอน ทันใดนั้นในขณะที่ลู่ฉิวกล่าวพึมพำและเดินไปมารอบหนึ่งร่างมันก็หยุดชะงักค้างแข็งเติง ลูกตายังหรี่แคบลงโดยพลัน ลู่รุ่ยชายหนุ่มผู้นั้นใช่คนที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกตระกูลลู่ของพวกเราหรือไม่ ในที่สุดลู่ฉิวก็หันมามองถามลู่รุ่ย มันยังกล่าวถามไม่ทันจบคำดีลู่รุ่ยก็พยักหน้าเบาๆและเมื่อมันได้รับทราบคำตอบที่ต้องการก็เลิกถามเรื่องราววุ่นวายอะไรสืบไป ข้าไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆว่าตระกูลลู่ของพวกเราจะได้พบพานกับท่านผู้นั้นอีกครั้ง หลังจากนิ่งอึ้งไปพักหนึ่งลู่ฉิวก็อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนก เห็นได้ชัดว่ามันสามารถระบุตัวตนที่แท้จริงของต้วนหลิงเทียนออกแล้ว ในฐานะอดีตประมุขตระกูลเรื่องราวในบันทึกของตระกูลลู่ที่ส่งต่อกันมาและมีแต่เฉพาะประมุขเท่านั้นที่จะได้อ่านมันก็ย่อมรับทราบดี กระทั่งครั้งหนึ่งมันยังนับถือตัวตนในบันทึกเมื่อสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ปีที่แล้วในฐานะแบบอย่างอันประเสริฐ ทว่ายามนี้แบบอย่างของมันได้กลับชาติมาเกิดใหม่อีกคราแถมมาปรากฏตัวตรงหน้าของมัน ท่านอดีตประมุขแล้วตกลงท่านคิดอย่างไรกับท่าทีปฏิบัติที่ข้าเลือกแล้วบ้างเล่า ลู่รุ่ยมองลู่ฉิวพร้อมยิ้มถาม ซัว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  ลู่ฉิวไม่ได้ตอบคำอะไรเพียงสะบัดแขนส่งเศษแนวคิดออกไปกองใหญ่เศษแนวคิดนั้นเป็นเศษแนวคิดสี่ชนิดที่ต้วนหลิงเทียนและฉงเฉวียนต้องการใช้ อย่างไรก็ตามมันมีแค่ไม่กี่ร้อยชิ้นเท่านั้น หากแต่นี่เป็นเศษแนวคดิตทั้งหมดที่มันมีติดตัวแล้ว สารเลวน้อยเจ้ายังรออันใดรีบๆโยนเศษแนวคิดทั้งสี่ชนิดที่เจ้ามีเข้าไปเร็วเข้าเถิดเพยยังจะยืนโง่งมอันใดของเจ้าอยู่อีก โยนไปเร็วๆลู่ชิวหันไปสั่งลู่รุ่ยทว่าพอเห็นอีกฝ่ายยืนนิ่งมันก็ตวาดเข้าให้ โยนแล้วแล้ว ลู่รุ่ยรู้สึกตัวทันทีมันเริ่มโยนเศษแนวคิดทั้งสี่ชนิดที่มันมีเหลือในแหวนมิติไปยังค่ายกลตงเฉวียนอย่างไม่เสียดายอะไร มุมปากของลู่รุ่ยตอนนี้กระตุกขึ้นมาตะหงิดหงิด ถึงแม้ว่าลู่ฉิวจะไม่ได้ตอบคำถามอะไรของมัน แต่ทีท่าและการกระทำของอีกฝ่าย ย่อมบ่งบอกให้รู้ว่าเห็นด้วยกับการปฏิบัติของมันอย่างชัดเจน จากตอนแรกจนถึงตอนนี้เรียกว่าเศษแนวคิดที่ถูกใส่ไปในค่ายกลตงเฉวียนก็มีสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์กว่าชิ้นเข้าไปแล้ว เกือบหมดแล้ว ลู่รุ่ยครุ่นคิดกับตัวเองในใจ มิได้การเศษแนวคิดเพียงเท่านี้ยังไม่พอข้าต้องไปหาชายชราทั้งสามนั่นเพื่อเอาเศษแนวคิดทั้งหมดที่พวกมันมีมาใช้ก่อน ตอนนี้เองลู่รุ่ยพลันได้ยินเสียงลู่ฉิว พริบตาต่อมามันก็สัมผัสได้ถึงสายลมหอบหนึ่งพัดกันโชกผ่านไปลู่ฉิวอันตรธานหายไปเสียแล้ว แล้วเมื่อครู่ผู้ใดกันเล่าที่ถามข้าว่าคุ้มหรือไม่ มุมปากลู่รุ่ยขมุบขมิบกล่าวคำออกมาใบหน้ายังเผยความอึ้งอึ้งอยู่บ้าง เรื่องที่เกิดขึ้นด้านนอกค่ายกลตวงเฉียนแน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนที่อยู่ด้านในไม่ได้รับทราบเลย แต่ถึงแม้เขาจะรับทราบก็คงไม่มีเวลาและสมาธิเหลือพอจะไปให้ความสนใจอะไร ตอนนี้พลังวิญญาณของเขาพุ่งไปผสานเข้ากับค่ายกลตงเฉวียนและเริ่มควบคุมการดำเนินการของค่ายกลตงเฉวียนโดยตรง หากเทียบกับตอนที่อยู่นิกายห้าธาตุแล้วครั้งนี้เขากระทำได้ง่ายดายกว่าเดิมนัก และพลังแนวคิดที่เขาสามารถควบคุมได้ก็ไม่ใช่แค่หนึ่งในสิบเหมือนครั้งก่อนสืบไป ด้วยความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณเขาในปัจจุบันเขาสามารถควบคุมพลังแนวคิดแต่ละชนิดในค่ายกลได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างง่ายดายสามารถชักนำพวกมันมาผสานเข้ากับร่างกายเขาได้อย่างไร้ปัญหา และเนื่องจากยามนี้สำนึกสติของเขาแบ่งแยกเป็นสามเขาก็สามารถดูดซับพลังแนวคิดทั้งสามชนิดพร้อมกันในคราวเดียว เขาเลือกที่จะเก็บพลังแนวคิดดินเอาไว้ก่อนโดยไม่ดูดซับทำความเข้าใจอะไรมันตอนนี้ เขาเลือกที่จะทำความเข้าใจและดูดซับพลังแนวคิดอีกสามชนิดเสียก่อน แนวคิดกระบี่ แนวคิดลม แนวคิดสายฟ้า ถึงแม้ตอนนี้เขาจะเข้าใจแนวคิดไฟเพิ่มมาอีกชนิดแต่ก็ไม่จำเป็นต้องฝึกฝนส่งเสริมอะไรมันเพราะทันทีที่แนวคิดลมเพิ่มพูนขึ้นเดี๋ยวแนวคิดไฟจะก้าวหน้าติดตามไปเอง เพราะหลังจากทั้งหมดแล้วแนวคิดไฟของเขาก็ถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดลม ในตอนแรกเขาก็ยังไม่อาจช่วยดึงพลังแนวคิดกระบี่ที่กลั่นออกมาจากเศษแนวคิดกระบี่ไปให้ชงเฉวียนได้เพราะตัวเขาเองก็กำลังดูดซับพลังแนวคิดกระบี่อยู่เช่นกัน แน่นอนว่าตอนนี้ชงเฉวียนก็ได้แต่พึ่งพาตัวเองในการดูดซับพลังแนวคิดกระบี่ ไม่ทราบว่าผ่านไปนานเท่าใด ทว่าเมื่อแนวคิดกระบี่ของต้วนหลิงเทียนสามารถบรรลุขั้นสูงระดับเก้าได้สำเร็จ เขาก็สามารถชักนำพลังแนวคิดกระบี่ที่เหลือในค่ายกลไปช่วยเหลือฉงเฉวียนได้ในที่สุด พลังแนวคิดกระบี่ทั้งหมดที่ต้วนหลิงเทียนสามารถควบคุมได้ในค่ายกลมันสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทว่าตัวเขาใช้มันไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเขาก็สามารถยกระดับแนวคิดกระบี่ให้ถึงขั้นสูงระดับเก้าแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้แนวคิดกระบี่ของเขาก็บรรลุขั้นสูงระดับแปดอยู่ก่อนแล้ว เพียงหนึ่งระดับก็ถึงจุดสูงสุดทันที แน่นอนว่าจุดสูงสุดในที่นี้ก็คือทำได้แค่เท่านี้แล้ว เพราะค่ายกลตงเฉวียนที่กลั่นพลังแนวคิดมาจากเศษแนวคิดนั้นสามารถช่วยให้ผู้ที่อยู่ในค่ายกลสามารถดูดซาบและทำความเข้าใจแนวคิดได้จนบรรลุถึงขั้นสูงระดับเก้าเท่านั้นและนั่นก็เป็นขีดจำกัดของมันแล้ว ให้เข้าใจแนวคิดที่สูงกว่านี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ สู้มอมอมอ พลังแนวคิดกระบี่ที่กลั่นออกมาจากเศษแนวคิดกระบี่ทั้งหมดที่เหลือถูกยกย้ายควบรวมหมายส่งไปให้ชงเฉวียนด้วยการควบคุมอันแยบคายของต้วนหลิงเทียนพวกมันทั้งหมดก็ควบรวมเป็นกระบี่ยักษ์พุ่งไปฉับไว ซูม และด้วยพลังวิญญาณอันแข็งแกร่ง เขาก็สามารถชักนำพลังแนวคิดให้ผสานเข้ากับร่างกายฉงเฉวียนจนหมดสิ้นไม่มีเหลือ ฉงเฉวียนที่ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไร ก็ได้แต่ดูดซับทำความเข้าใจพลังแนวคิดที่เขาประเคนให้ไปอย่างเงียบงัน ส่วนต้วนหลิงเทียนก็เก็บเศษแนวคิดกระบี่ไปค่อยเอาเศษแนวคิดดินขึ้นมาและเริ่มยกระดับแนวคิดทั้งสามขึ้นด้วยความเร็วด้านฉงเฉวียนแนวคิดกระบี่ของมันก็กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน ไม่คิดเลยว่าหลังได้รับผลไม้วิญญาณไปใช้พลังฝึกฝนของฉงเฉวียนจะสามารถตัดผ่านมาถึงหลอมรวมธรรมชาติได้ในเวลาสั้นๆข้าคิดว่าคงไม่ยากเย็นอะไรที่จะทะลวงไปยังผันแปรธรรมชาติหากมีเวลาได้ฝึกฝนมากกว่านี้อีกสักนิด ต้วนหลิงเทียนยังเหลือสมาธิมาคอรุ่นคิดเรื่องราวในขณะที่ดูดซาบพลังแนวคิดทั้งสามอย่างกระหาย ไม่รู้ว่าครั้งนี้ประมุขตระกูลลู่ใช้เศษแนวคิดไปมากเท่าไหร่พลังแนวคิดในค่ายกลมันจะมากเกินไปแล้วลำพังแค่ที่ข้าควบคุมได้ก็มากพอให้ข้าแนวคิดขั้นสูงทั้งสามชนิดที่เหลือของข้าบรรลุขั้นสูงระดับเก้าได้อย่างเหลือเฟือ ต้วนหลิงเทียนคิดในใจ ไม่กี่วันก่อนเพราะผลไม้วิญญาณสำหรับจอมยุทธผันแปรธรรมชาติที่ประมุขลู่แลกมา ข้าก็ตัดผ่านไปยังผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้าได้สำเร็จ ความสนใจต้วนหลิงเทียนเบนไปยังด่านพลังฝึกฝนของตัวเองอย่างไม่รู้ตัว เพราะหลังจากกลับมาจากการออกไปตามหาย่าวิญญาณเสถียรเขาก็ได้ผลไม้วิญญาณมาเพิ่มสองผลแม้จะใช้ได้ผลเดียวแต่นั่นก็ทำให้ด่านพลังของเขาทะลวงไปยังผันแปรธรรมชาติขั้นที่แปดได้สำเร็จ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีผู้คนเอาผลไม้วิญญาณผันแปรธรรมชาติที่เขาไม่เคยกินมาแลกรางวัลเพิ่มอีกผล นั่นทำให้เขาสามารถบรรลุด่านพลังผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้าได้ในเวลาอันสั้นห่างจากราชันยุทธอีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น จริงสิตอนนี้ในเมื่อข้าเข้าใจแนวคิดกระบี่ขั้นสูงระดับเก้าแล้วข้าก็เริ่มใช้เศษความลึกล้ำกระบี่เพื่อทำความเข้าใจความลึกล้ำกระบี่ได้เลยนี่นา เช่นนั้นขอแค่ไม่กี่วันข้าก็ทะลวงไปยังด่านพลังราชันได้ไม่ยากแล้ว พอคิดถึงจุดนี้อารมณ์ต้วนหลิงเทียนก็คึกคักหึงขึ้นมาหลายส่วนยังแทบทนหยิบเศษความลึกล้ำออกมาทำความเข้าใจมันซะตอนนี้เลยเสียไม่ได้ อย่างไรก็ตามสุดท้ายเขาก็ระงับความคิดดังกล่าวเอาไว้ก่อน ไม่ดีตอนนี้เรื่องสำคัญที่ข้าต้องทำคือยกระดับแนวคิดทั้งสาม ที่เหลือให้บรรลุขั้นสูงระดับเก้าซะก่อนหากค่ายกระดับพวกมันให้บรรลุถึงขั้นสูงระดับเก้าได้ทั้งหมดถึงตอนนั้นข้าจะใช้เศษความลึกล้ำทีเดียวสามชิ้นเพื่อเข้าใจความลึกล้ำทีเดียวมันสามชนิดเลย เมื่อคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็คึกคักอักโขขึ้นมา ดูดซับ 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 เรียกว่าตอคอนนี้ต้วนหลิงเทียนประหนึ่งตัวอดอยากหิวโหยเร่งดูดซาบพลังแนวคิดอย่างตะกละตะกลามและเขาสัมผัสได้ชัดเจนว่าแนวคิดลมดินสายฟ้าของเขากำลังก้าวหน้าด้วยความเร็วสูง เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน กระทั่งตัวต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่ทราบว่าวันเวลาผ่านพ้นไปเนิ่นนานเพียงใดแล้วเขารู้แค่เขากำลังดูดซับพลังแนวคิดไม่หยุดหย่อนเท่านั้น เรื่องราวในโลกภายนอกล้วนไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น เช่นนั้นเขาจึงไม่ได้รู้เลยว่าเฉิงเฮ่อผู้นำสมาคมผู้หลอมโอสถประจำสาขาหลักของแดนใต้รอบนอกมาพักเป็นแขกที่ตระกูลลู่เพื่อรอพบเขา ส่วนด้านนอกค่ายกลตงเฉวียนตอนนี้ปรากฏร่างสองร่างยืนอยู่ เป็นชายวัยกลางคนและดูสง่างาม ส่วนอีกคนเป็นชายชราและดูสงบราวเทพเซียน ท่านอดีตประมุขนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายวัยกลางคนอันเป็นประมุขตระกูลลู่คนปัจจุบันลู่รุ่ยอดไม่ได้ที่จะหน้านิ้วคิ้วขมวดกล่าวถามชายชราด้านข้างด้วยความกังวลนี่มันก็ผ่านไปกว่าสองเดือนแล้วไฉนอาวุโสต้วนยังมิออกมาอีกเล่า เจ้าอย่าได้กังวลไป ชายชราอันเป็นประมุขตระกูลลู่คนที่แล้วลู่ฉิวกล่าวออกเสียงเรียบมันไม่ได้แลดูทุกข์ร้อนหรือเป็นกังวลอะไรเหมือนลู่รุ่ยแม้แต่น้อยเพียงกล่าวออกด้วยใบหน้าสงบเจ้าอย่าได้ลืมไปเสียแล้วว่าเป็นผู้ใดที่คิดค้นค่ายกลตงเฉวียน เมื่อได้ยินคำของลู่ฉิวลู่รุ่ยก็น่าอึ้งไปพักหนึ่ง ครู่ต่อมามันก็กระพริบตาปริบๆด้วยคล้ายสมองจะนึกเรื่องราวอะไรออกม่านตาของมันรีลงอดไม่ได้ที่จะคิดในใจอย่างตื่นเต้นข้าก็เกือบลืมไปแล้วเชียวจากบันทึกที่ท่านบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเขียนไว้ค่ายกลตงเฉวียนนี้เป็นค่ายกลที่ท่านจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดคิดค้นขึ้นมา ผู้อาวุโสต้วนยามนี้ก็คือท่านจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่หวนมากำเนิดใหม่ในชีวิตที่สามท่านย่อมรู้จักมักคุ้นค่ายกลตวงฉวนดียิ่งกว่าผู้ใดในโลกเช่นนั้นท่านต้องได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะกระทำได้เป็นแน่ หลังจากที่ครุ่นคิดเรื่องราวทั้งหมดลู่รุ่ยก็เผยยิ้มมั่นใจออกมา ยิ่งอยู่ในค่ายกลตงเฉวียนนานเท่าใด ผลประโยชน์ที่ได้รับย่อมมากตามดูเหมือนว่าอาวุโสต้วนกำลังจะทะยานสู่ฟ้าแล้วครานี้ ลู่รุ่ยอุทานออกมาด้วยลมหายใจเร่งร้อน เป็นวาสนาอันประเสริฐของตระกูลลู่เราโดยแท้ที่ได้พบพานท่านอาวุโสต้วน พวกเราต้องรักษาโชคชะตาและวาสนานี้ไว้ให้ดี ลู่ฉิวกล่าวออกด้วยใบหน้าเคร่งขรึมจริงจัง ข้าทราบ ลู่รุ่ยพยักหน้า อันที่จริงต่อให้อดีตประมุขไม่กล่าวเตือนเรื่องนี้มันก็เข้าใจดี ท่านประมุข ทันใดนั้นเองปรากฏเสียงร้อนรนตะโกนดังขึ้นจากนอกห้องปรากฏร่างชายหนุ่มรีบมารายงานเสียงดังมาแม่นางเทียนหวู่มาขอรับ แม่นางเทียนหวู่ ลู่รุ่ยที่หันไปมองก็อึ้งไปครู่หนึ่งทว่าครู่ต่อมาก็ค่อยยิ้มแย้มออกมาอย่างรู้กันดูเหมือนว่ากระทั่งแม่นางเทียนหวู่เองก็ทนรอมิไหวแล้วให้นางเข้ามาเถอะ ครู่ต่อมาสตรีชุดแดงใบหน้าเย็นชาปานฉาบทาด้วยน้ำแข็งก็ก้าวอาดอาดเข้ามาในห้อง แล้วเขาเล่า เฟิ่งเทียนหวู่มองไปยังลู่รุ่ยเขม็งพร้อมกล่าวถามเสียงเย็น ลู่รุ่ยพอได้ยินคำถามของเฟิ่งเทียนหวู่มันก็หันไปมองบนเวทีที่มีค่ายกลตงเฉวียนจัดตั้งไว้ทันทีและทั้งหมดที่มีให้เห็นก็คือหมอก วูม ในขณะที่ลู่รุ่ยหันไปมองค่ายกลตงเฉวียนบนเวทีทั่วร่างเฟิ่งเทียนหวู่พลันปรากฏเปลวเพลิงปะทุลุกโชนขึ้นมาทั้งเปลวเพลิงดังกล่าวยังแปรรูปกลับกลายเป็นกระบี่เล่มขึงคลุมครอบตัวนาง ไม่นานกระบี่เพลิงดังกล่าวพลันพุ่งขึ้นไปตระหง่านกลางหาวแผ่ไอพลังร้อนแรงปานจะเผาไม่ได้ทุกสิ่ง จังหวะนี้ลู่รุ่ยกับลู่ชิวรู้สึกคล้ายถูกจับไปต้มในเตาก็ไม่ปาน ซุ่มมม พวกมันยังไม่ทันได้ตอบสนองเรื่องราวอะไรพวกมันก็เห็นว่าสตรีในชุดแดงอันมีใบหน้าเย็นชาเริ่มเคลื่อนไหวลงมือแล้ว สิ่งที่พวกมันแลเห็นก็คือเปลวไฟพลันพุ่งมาม้วนนวลในมือของนางก่อนจะกลับกลายเป็นกระบี่พลังไร้สภาพนางยังซัดกระบี่ดังกล่าวออกไปอย่างดุร้ายปานจะทะลวงม่านหมอกของค่ายกลตงเฉวียน กระบี่เพลิงสามฉือพุ่งทะยานแหวกอากาศไปฉับไวบังเกิดเป็นสายลมกันโชกหอบหนึ่งซัดกวาดไปทั่วส่งเสียงคำรามหึงหึงเสียดหู อย่างไรก็ตามแม้กระบี่เพลิงจะทรงพลังมิใช่ชั่วแต่ประหนึ่งทิ่มดาบลงปุยเมฆก็ไม่ปาน ตัวกระบี่พลังกลับจมหายไปอย่างไร้เรื่องราว ซูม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  ใบหน้างามกระจ่างปานฉับไว้ด้วยน้ำแข็งของเฟิ่งเทียนหวู่ยังคงไร้อารมณ์อันใด นางไม่คิดจะยอมแพ้ง่ายๆจากการล้มเหลวเพียงไม่กี่ครั้งยังคงควบรวมพลังกระบี่พุ่งซัดออกไประรัวไม่หยุดคล้ายไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ไม่ทราบว่านางพุ่งซัดกระบี่เพลิงไปกี่เล่มกันแน่หากแต่ในที่สุดนางก็เริ่มลดมือลงเลิกซัดพลังวุ่นวายอะไรสืบไป ด้านลู่รุ่ยกับลู่ฉิวที่อยู่ด้านของเองตอนนี้ก็กำลังตกตะลึงไม่น้อย ลูกตาของมันจับจ้องมองค้างไปยังอากาศว่างเปล่าเหนือร่างบางไม่วางตาณความว่างปรากฏเป็นเงาร่างมังกรโบราณ แปดพัน ตัวที่กำลังจางลงเรื่อยๆจนในที่สุดก็อันตรธานหายไปหมดสิ้น พลังความแข็งแกร่งของมังกรโบราณ แปด ศูนย์ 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 ตัว ลู่รุ่ยกับลู่ชิวหันมองสบตากันเสียไม่ได้ต่างฝ่ายยังแลเห็นถึงความตื่นตระหนกในสายตาอีกฝ่าย เห็นได้ชัดว่าพลังฝีมือของเฟิ่งเทียนหวู่ขู่ขวัญให้พวกมันหวาดกลัวแล้ว ปีศาจ ครู่ต่อมาในหัวพวกมันทั้งสองก็บังเกิดความคิดขึ้นมาดุจเดียวกันทั้งคู่ล้วนคิดว่าเฟิ่งเทียนหวู่สมควรเป็นปีศาจแน่แท้กระทั่งนางยังเป็นราชันปีศาจอันทรงพลัง เพราะในสายตาของพวกมันแล้ว รูปลักษณ์ของเฟิ่งเทียนหวู่แลดูอย่างไรก็เพียงยี่สิบต้นๆเท่านั้นย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่พลังฝีมือจะบรรลุขอบเขตนี้ได้หากนางเป็นมนุษย์ อย่างไรก็ตามพวกมันไม่ได้ทราบสักนิด ว่าถึงแม้เฟิ่งเทียนหวู่จะสามารถสำแดงพลังอำนาจของความลึกล้ำด่านพลังราชันได้แต่ด่านพลังฝึกปรือของนางยังเพิ่งอยู่ในขอบเขตผันแปรธรรมชาติขั้นที่หนึ่ง เท่านั้น เรียกว่าด่านพลังฝึกปรือของนางไม่คู่ควรให้กล่าวถึงด้วยซ้ำหากนำไปเทียบกับระดับความเข้าใจในความลึกล้ำของนาง ดูเหมือนว่าชายชราที่ติดตามลู่ทรงจักรไม่ได้ถูกยอดฝีมือที่ลอบคุ้มครองอาวุโสต้วนสังหารอย่างที่อาวุโสลู่จือกล่าวเสียแล้วมิแคล้วมันถูกแม่นางเทียนหวู่ผู้นี้ฆ่าเป็นแน่ ต่างจากลู่ฉิวที่กำลังตกใจเพราะไม่รู้เรื่องราวลู่รุ่ยย่อมรับทราบเรื่องนี้ดีทำให้มันนิ่งไปพักหนึ่ง ด้านเฟิ่งเทียนหวู่ที่เห็นว่าทำอย่างไรก็ไม่อาจทำลายค่ายกลตงเฉวียนได้ นางก็จำต้องรั้งพลังความลึกล้ำทั้งสองชนิดกลับไปก่อนที่จะยืนรอคอยอยู่อย่างนั้นเงียบๆไม่ไปไหน เวลาค่อยๆผันผ่านไปอย่างเงียบงันเฟิ่งเทียนหวู่ยังคงยืนตัวตรงนิ่งดั่งรูปปั้นไม่ไหวติงแม้แต่นิด สารเลวน้อยลู่รีบบอกข้ามาเร็วๆเจ้ารู้หรือไม่ว่านางมีความเป็นมาอย่างไร ทันใดนั้นเองลู่ฉิวระงับความอยากรู้ไม่ไหวสืบไปมันลอบส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดถามลู่รุ่ยให้รู้เรื่อง ข้าน้อยเองก็เพียงทราบว่านางเป็นสหายสนิทของอาวุโสต้วนแต่ข้ามิรู้เช่นกันว่านางมีความเป็นมาอย่างไร ลู่รุ่ยก็ควบเสียงตอบกลับ หากมิมีใดผิดพลาดนางสมควรเป็นปีศาจที่บรรลุด่านพลังราชันอาวุโสต้วนนับว่ายอดเยี่ยมนักกลับชาติมาเกิดครั้งนี้ได้มีทันไรยังสามารถสยบใจราชันปีศาจมากฝีมือเช่นนี้ได้ร้ายกาจ ลู่ฉุยระบายลมหายใจออกมาอย่างทึ่งๆขณะควบเสียงคุยกับลู่รุ่ย ลู่รุ่ยเองก็เห็นด้วยกับวาจาดังกล่าวของลู่ฉิว ด้วยมีม่านหมอกของค่ายยกตรงเฉวียนกั้นข้างขัวเรียกว่าเรื่องราวภายนอกกับภายในค่ายกลช่างต่างกันราวฟ้ากับดิน ด้านนอกมีคนคอยกังวลเรื่องราวต้วนหลิงเทียน ส่วนด้านในนั้นต้วนหลิงเทียนยังดื่มด่ำกับความรู้สึกราวกับได้รับการชำระล้างจากพลังงานแนวคิดของค่ายกล ตัวเขาอยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นสามารถสัมผัสได้ถึงความก้าวหน้าของแนวคิดที่เพิ่มพูนขึ้นทุกวินาที เมื่อแนวคิดก้าวหน้าเพิ่มพูนแน่นอนว่าพลังฝีมือย่อมสูงตามติดไปด้วย ความรู้สึกเช่นนี้นับเป็นอะไรที่ต้วนหลิงเทียนหลงไหลนัก ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังดื่มด่ำกับการดูดซับพลังแนวคิดทั้งสามชนิดทางด้านฉงเฉวียนที่นั่งขัดสมาธิอยู่ไม่ไกลก็กำลังจมจ่อมอยู่ในภวังค์บ่มเพาะดูดซับพลังแนวคิดกระบี่อย่างไม่รู้วันเวลา แนวคิดกระบี่ของมันก็เพิ่มพูนขึ้นด้วยความเร็วสูงเช่นกัน หากแต่ยังมีเรื่องต่างกับต้วนหลิงเทียนอยู่บ้างต้วนหลิงเทียนนั้นยังรู้สึกตัวและสัมผัสความก้าวหน้าของตัวได้ชัดเจน ส่วนฉงเฉวียนในตอนนี้ประหนึ่งหลับไหลไม่รู้เรื่องราวไม่ได้ทราบเลยว่าแนวคิดตัวเองก้าวหน้าไปเพียงใด เรียกว่าจมอยู่ในการดูดซับพลังแนวคิดอย่างสมบูรณ์ เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน ต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่ทราบเช่นกันว่าเขาใช้เวลาไปนานเท่าไหร่แล้ว หากแต่ทันใดนั้นเองจิตเขาพลันตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ แนวคิดลมของข้าในที่สุดก็บรรลุถึงขั้นสูงระดับเก้าแล้ว ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกทั้งที่ยังคงหลับตาเขารู้สึกเสมือนสัมผัสกับสายลมได้อย่างชัดเจน ตอนนี้สายลมที่ห้อมล้อมวงเวียนรอบตัวเขาแทบไม่ต่างอะไรจากสายลมในธรรมชาติ ต้วนหลิงเทียนรู้ดีว่านี่คือสัญญาณที่ส่อให้เห็นถึงเรื่องน่ายินดีประการหนึ่งแนวคิดลมของเขากำลังจะถึงขีดจำกัด เมื่อสามารถเข้าใจเหนือไปได้กว่านี้ย่อมล่วงล้ำเข้าสู่ขอบเขตความลึกล้ำแห่งลม ความลึกล้ำแห่งลมนั้นเรียกว่าเป็นอำนาจที่เสมือนดั่งสายลมอันเที่ยงแท้ในธรรมชาติ จะว่าไปตอนนี้ข้าก็เป็นจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติแล้วสินะ ขณะเดียวกันในใจต้วนหลิงเทียนก็คล้ายมีแสงสว่างวาบขึ้นมาสาดส่องสลายเงามัว ถึงแม้ว่าก่อนที่เขาจะเข้ามาใช้งานค่ายกลตงเฉวียนพลังฝีมือของเขาก็ไม่ได้ด้อยอะไรไปกว่าจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติหากแต่นั่นก็เป็นในแง่ของพลังฝีมือเท่านั้น ด่านพลังฝึกฝนของเขา และความเข้าใจในแนวคิดที่แท้จริงอย่างเรียกว่าด้อยกว่าจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติในแง่ของขีดขั้น ทว่ามาตอนนี้ด่านพลังฝึกฝนของเขาทะลวงถึงผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้ากระทั่งแนวคิดก็บรรลุขั้นสูงระดับเก้าถึงสองชนิดแล้ว เรียกว่านี่คือป้ายยี่ห้อจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติที่แท้จริง แม้ในการก่อนพลังฝีมือของเขาจะทัดเทียมกับจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติแต่มันก็แค่ในแง่ของพลังฝีมือเท่านั้นฐานะของเขาไม่อาจบอกว่าเป็นจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติได้ ทว่ามาตอนนี้เขาสามารถบอกกล่าวได้เต็มปากว่าเขาเป็นจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติอย่างสมภาคภูมิ ไม่ทราบว่าตั้งแต่ตอนไหนหากแต่สายลมที่ห้อมล้อมเวียนวนร่างต้วนหลิงเทียนพลันหมุนวนด้วยความเร็วสูงพวกมันยังเริ่มควบรวมกลับกลายเป็นมังกรเขียวครามพัวพันรอบกายเขา ครืนนน ทันใดนั้นเองประหนึ่งมังกรเขียวครามอ้าปากออกกว้างคายเปลวไฟออกมาขุมหนึ่งเปลวไฟขุมนี้ยังน่าเกรงขามไม่ใช่ชั่วพริบตามันก็พุ่งมาห้อมล้อมเวียนวนรอบตัวเขาและยังเริ่มกลับกลายเป็นมังกรพลังไปเช่นกัน มังกรตัวนี้มีสีแดง แถมมังกรเพลิงสีแดงตัวนี้ไม่ว่าจะกลิ่นอายหรือขนาดรูปลักษณ์ มันก็คล้ายกับมังกรเขียวครามก่อนหน้าราวกับแกะ มันคือมังกรที่ก่อเกิดจากแนวคิดไฟขั้นสูงระดับ เก้า แนวคิดไฟของต้วนหลิงเทียนไม่จำเป็นต้องให้เขาลำบากไปทำความเข้าใจอะไรมันขอเพียงแนวคิดลมของเขายกระดับมันก็จะก้าวหน้าติดตามไปดั่งเงา ดั่งเช่นตอนนี้ ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนเข้าใจแนวคิดลมขั้นสูงระดับเก้าแนวคิดไฟที่เขาไม่เคยทำความเข้าใจมันเลย ก็ยกระดับกลับกลายเป็นขั้นสูงระดับเก้าไม่แตกต่าง เพราะทั้งหมดแล้วแนวคิดไฟของเขามันถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดลมเรียกว่าพวกมันมีความเกี่ยวพันกันอย่างยิ่งยวดยามแนวคิดลมเปลี่ยนแปลงแนวคิดไฟจึงแปรเปลี่ยนติดตามไป ครู่ต่อมามังกรพลังทั้งสองก็สลายหายไปเป็นต้นหลิงเทียนถอนรั้งพลังแนวคิดกลับคืน ดูดซาบต่อยกระดับแนวคิดสายฟ้าให้บรรลุถึงขั้นสูงระดับเก้าหลังจากนั้นจะได้ทุ่มสมาธิยกระดับแนวคิดดินให้บรรลุขั้นสูงระดับเก้าตาม เนื่องจากแนวคิดกระบี่และลมของต้วนหลิงเทียนบรรลุถึงขั้นสูงระดับเก้าแล้วต้วนหลิงเทียนจึงเริ่มดูดซับพลังแนวคิดสองประเภทสุดท้ายที่เขาทำความเข้าใจด้วยความเร็วสูงกว่าเดิมเป็นพิเศษ แนวคิดสายฟ้า กับแนวคิดดินจึงเริ่มเพิ่มพูนขึ้นด้วยความเร็วสูงไล่จี้แนวคิดกระบี่และแนวคิดลมมาติดๆณคฤหาสน์หลังหนึ่งทางเขตที่พักส่วนใต้ของตระกูลลู่คฤหาสน์หลังนี้มีไว้เพื่อต้อนรับแขกเหรื่อที่มาเป็นแขกผู้มีเกียรติหรือแขกคนสำคัญของตระกูลลู่ นอกจากคฤหาสน์หลังใหญ่แล้วภายในเขตนี้ยังมีบ้านเดี่ยวอีกหลายหลังซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเอาไว้รองรับแขกธรรมดาทั่วไปอีกด้วย เรียกว่าหากเป็นผู้ใดที่สามารถเข้าพักในเขตนี้ล้วนแล้วแต่เป็นแขกของตระกูลลู่ทั้งสิ้น สำหรับแขกทั่วไปแน่นอนว่าได้อยู่แค่บ้านเดี่ยวอันมีลานว่างเล็กๆส่วนตัวเท่านั้นไม่มีค่ารับใช้มาคอยบริการอะไร อย่างไรก็ตามคฤหาสน์หลังใหญ่หลังหนึ่งของเขตที่พักส่วนใต้ตอนนี้มีชายชราคนหนึ่งเข้ามาพักอาศัยอยู่ได้ระยะหนึ่งแล้ว ชายชราสวมใส่ชุดสีเงินเป็นเอกลักษณ์ตอนนี้มันกำลังนั่งอยู่ในเก๋งแปดเหลี่ยมที่สวนหลังบ้านเพลิดเพลินกับน้ำชาหอมจรุงที่แผ่ไอร้อนกรุ่นๆเบื้องหน้า อาวุโสต้วนของพวกเจ้านับว่าใหญ่โตเสียจริงๆดูเหมือนว่าเขาคิดจักให้ข้ารอ สามถึงห้า เดือนเลยเช่นนั้นสินะ ทันใดนั้นเองชายชราชุดเงินพลันกล่าวออกมาเสียงเรียบ สายตายังหันมองไปยังข้ารับใช้สองคนที่รอปรนนิบัติด้านข้าง ไม่ทันที่ทั้งสองจะได้เอ่ยคำอะไร ฟุบ ร่างหนึ่งที่ไม่ทราบมาแต่ที่ใดอยู่ๆก็โผล่พรวดขึ้นมาในเก๋งราวกับผุดจากอากาศว่างเปล่าทำให้สีหน้าของข้ารับใช้สองคนที่อยู่ในเก๋งด้วยถึงกับเผยความหวาดกลัวออกมาทันที ให้ข้าไปเร่งรัดประมุขตระกูลลู่ดีหรือไม่ ผู้ที่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหันเป็นชายวัยกลางคนในชุดฟ้ามันมองถามชายชราชุดเงินด้วยความวาดหวัง ไม่ต้อง ชายชราชุดเงินส่ายหัวไปมาเบาๆพวกเรามาหาผู้คนไม่ใช่มาหาเรื่องผู้คนแขกล้วนขึ้นอยู่กับเจ้าบ้านข้ารอได้ และข้ายังมีสังหรณ์อันแรงกล้าว่าอีกไม่นานอาวุโสต้วนนั่นจะออกมาพบข้า ชายชราในชุดสีเงินกล่าวคำออกมาเบาๆเมื่อสิ้นคำพึมพำของชายชราในชุดสีเงินร่างชายวัยกลางคนในชุดเขียวครามก็อันตรธานหายไปอีกครั้งข้ารับใช้สองคนอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ไม่นานเวลาก็ผันผ่านไปอีกหนึ่ง เดือน ภายในอาคารหลังหนึ่งของตระกูลลู่เมฆหมอกบนเวทีค่อยๆจางหายไปอย่างช้าๆหือ ไม่นานคนเพียงคนเดียวที่ยังอยู่ในห้องโถงกว้างดังกล่าว อันกำลังนั่งขัดสมาธิหลับตาอยู่กลางอากาศอย่างเงียบงันก็พลันลืมตาตื่นขึ้นมา ลูกตาใสกระจ่างปานทะเลสาบยามสารท้อนแสงเป็นประกายเผยเสน่ห์อันน่าหลงไหลชวนให้ผู้คนฝันไกลนัก ใบหน้าของนางคำงามล่มเมืองคงไม่ถือว่ากล่าวเกินไป หากแต่ยามนี้หน้างามดังกล่าวกลับฉาบทับไว้ด้วยความเย็นชาปานมีชั้นน้ำแข็งเคลือบให้ความรู้สึกราวกับจะผลักไสทุกผู้คนให้ไกลห่าง เมื่อเมฆหมอกบนเวทีค่อยๆจางหายสลายร่างสองร่างก็ค่อยๆปรากฏให้เห็นเบื้องหน้า ร่างชายวัยกลางคนนั้นนางไม่แยแสแม้แต่น้อย นางเพียงจับจ้องมองไปยังร่างชายหนุ่มในชุดสีม่วงก่อนสิ่งอื่นใดทั้งนางยังนิ่งไปไม่ไหวติงปานมีรากองอายเงยราวกับว่าความสนใจทั้งหมดของนางหยุดอยู่ที่ร่างดังกล่าว ฮู้วัว ตอนนี้เองชายหนุ่มชุดท่วงที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนเวทีก็ลืมตาขึ้นมาพร้อมระบายลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ลูกตากระจ่างสดใสทั้งคู่ยังฉายแววระยับปานดาราบนฟ้าในยามรัตติกาลทอแสงสว่างพร่างพราว ฮ่าฮ่าฮ่า ทันใดนั้นเองเสียงหัวเราะแฝงไปด้วยความตื่นเต้นก็งันดังขึ้นทำลายความเงียบงันในห้องโถงหมดสิ้น